นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่ช่องของเราแต่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ซูลี่ตอนพิเศษ ลาก่อน ข้าชื่อซูลี่ ตั้งแต่จำความได้ ข้าก็อาศัยอยู่กับพี่ชายนามว่าซูเหวิน ทุกวันพี่ชายจะออกไปตัดฟืน หาของป่ามากินประทังชีวิต และนำบางส่วนไปแลกเปลี่ยนกลับมา เขาจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับข้าก่อนเสมอ เขายอมอดเพื่อให้ข้าได้อิ่ม ไม่รู้ทำไมข้ารู้สึกอยู่เสมอว่าข้าไม่ได้รักเขาแบบพี่ชายทั้งๆที่ตั้งแต่จำความได้ ชีวิตข้าก็มีแต่พวกเราสองพี่น้อง ข้ามักรู้สึกขัดใจที่เขาทำเหมือนข้าเป็นเด็กๆ ทั้งๆที่ข้าโตแล้ว ข้าชอบทำตัวเอาแต่ใจ เพราะข้ารู้ว่าพี่ชายจะต้องตามใจข้า มีครั้งหนึ่งข้าไม่พอใจจางเหมยลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้านเป็นอย่างมาก นางชอบมาให้ท่าพี่ชาย แม้พี่ชายจะไม่สนใจ แต่ข้ากลับรู้สึกว่านางขัดหูขัดตาข้าขอให้พี่ชายเลิกยุ่งเกี่ยวกับจางเหมย พี่ชายก็ตอบรับคำขอของข้า แต่จางเหมยยังคงมาตอแยพี่ชายไม่หยุดจนข้าไม่พอใจ เกิดมีปากมีเสียงกับนาง พี่ชายเอาแต่ขอโทษและสัญญาจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับนางอีก ข้าจึงรู้สึกสบายใจขึ้น จนสุดท้ายจางเหมยไม่พอใจข้าเป็นอย่างมาก นางมาด่าว่าข้าถึงที่บ้าน นางว่าถึงพ่อถึงแม่ของข้าทำให้ข้าตบตีกับนาง แม้ข้าจะอ่อนแอ แต่ข้าก็ขอสู้ตาย ต่างฝ่ายต่างได้รับบาดเจ็บ พี่ชายได้แต่ขอโทษ ข้าไม่อยากได้ยินคำขอโทษของพี่ชาย ข้าอยากจะรู้เรื่องของพ่อกับแม่ ข้าไม่ยอมให้ใครมาว่าพ่อกับแม่ของพวกเราเด็ดขาด แต่พี่ชายไม่ยอมปริปากพูดเลยแม้แต่น้อย ทำให้ข้าในตอนนั้นโกรธจนวิ่งหนีขึ้นไปบนภูเขาข้าวิ่งไม่รู้ทิศรู้ทาง ข้าแทบไม่เคยออกจากบ้านไปไหน ไหนเลยจะรู้ทาง ข้าหลงทาง ข้าได้แต่นั่งร้องไห้ขอให้พี่ชายมาช่วย ข้าร้องเรียกอยู่นาน แต่ไม่มีใครขานรับ ข้าจึงตัดสินใจเดินออกไปโดยไม่รู้ทิศรู้ทางเช่นเคย สุดท้ายข้ากับกล้าวพลาด เหยียบรากไม้จนตกเนินเขา กลิ้งหลายตลบจนหัวกระแทกเข้ากับต้นไม้ด้านล่างเนินในตอนนั้นข้ารู้สึกเจ็บปวดเหลือเกิน น้ำตาข้าไหลออกมา พี่ซูเหวินช่วยข้าด้วย ข้าเจ็บเหลือเกิน ข้าพยายามขอความช่วยเหลือ แต่กลับไม่มีเสียงเล็ดรอดออกมา ข้าคิดว่าข้าคงหมดวาสนาในชาตินี้แล้ว ขณะนั้นเองได้มีเงาลางๆสีขาวลอยผ่านมา ข้าไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นภูตผีหรือเทพยดาข้าได้แต่อธิษฐานขอให้สิ่งนั้นช่วยดูแลพี่ชายข้าด้วย อย่าได้เป็นเช่นข้าในตอนนี้ที่มีแต่หาเรื่องทุกข์ใจให้พี่ชาย น้ำตาหยดสุดท้ายไหลรินออกจากดวงตาก่อนที่ข้าจะหลับไปตลอดกาล ข้าลืมตาขึ้นมาขณะที่ข้ากลายเป็นเงาสีขาวลางๆตอนนี้ข้ารู้สึกตัวแล้วว่าข้าคงมิใช่มนุษย์มีเงาสีดำอยู่เบื้องหน้าเขาบอกว่าเขาจะมารับตัวข้าไป ข้าได้แต่อ้อนวอนขอเวลาให้ข้าได้เห็นพี่ชายมีความสุขและร่ำลาเขาเป็นครั้งสุดท้ายเงาสีดำได้ให้เวลาข้าได้สะสางสิ่งที่ค้างคาแล้วเขาจะกลับมารับอีกครั้งในไม่ช้า ข้ารีบลอยกลับไปที่บ้านทันทีฟังไม่ผิดหรอกข้าลอยอยู่จริงๆข้ากลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน ข้าได้แต่เสียใจที่ทำตัวเอาแต่ใจ ข้าทำให้พี่ชายต้องผิดหวังข้ารู้สึกโศกเศร้าจนไม่อาจจะบรรยาย เมื่อข้าลอยมาถึงที่บ้านในตอนนั้นข้าได้ยินเสียงคนพูดคุยกันเสียงที่ได้ยินช่างคุ้นหูนักข้าลอยเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆด้วยดวงใจที่ลุ้นระทึกข้ากลัวจะเห็นศพตัวเองหากข้าได้เห็นข้าคงทำใจไม่ได้เป็นแน่แต่ผิดคาดยิ่งเข้าใกล้ยิ่งได้ยินชัดขึ้นเสียงนั้นคือเสียงของพี่ชายและเสียงของตัวข้าเองเป็นเสียงของข้าจริงๆข้าได้แต่ตกใจรีบลอยเข้าไปใกล้ๆเร็วขึ้นเร็วที่สุดเท่าที่ข้าจะทำได้ เป็นข้าเองที่นั่งสนทนากับพี่ชายอยู่บนเตียงข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้ข้าควรจะเสียใจหรือดีใจดีข้าลอยเข้าไปในบ้านในตอนนี้หัวสมองว่างเปล่าขาวโพลนไปหมดข้าทำอะไรไม่ถูกได้แต่นั่งร้องไห้เสียใจอยู่ที่มุมห้อง ไม่รู้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนข้ารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจึงเงยหน้าที่ดวงตาแดงก่ำขึ้นปะทะกับสายตาที่ฉายแววตื่นตระหนกของหญิงสาวบนเตียงข้าอยากเข้าไปอ้อนวอนขอให้นางช่วยดูแลพี่ชายแทนข้าด้วยแต่กลับมีลมหอบใหญ่พัดพาข้าออกจากบ้านไป ข้าที่กำลังโศกเศร้าได้แต่เดินวนเวียนไปไม่รู้วันเวลาจนวนกลับมาพบเข้ากับคนกลุ่มใหญ่ที่หน้าบ้านข้าได้ยินเสียงโต้เถียงไปมาจนได้ยินเข้ากับเรื่องที่ว่าข้ากับพี่ชายมิใช่พี่น้องแท้ๆข้าถึงกับตกตะลึงพี่ชายผู้เสียสละที่ดูแลข้ามาเป็นอย่างดีเขามิใช่พี่น้องแท้ๆของข้าสวรรค์ช่างเล่นตลกก่อนหน้านี้ที่ข้ารู้สึกมาตลอดมันคงเป็นความรักเช่นชายหญิงมิใช่ความรักเช่นพี่น้องข้าได้รู้ในวันที่ไม่มีโอกาสข้าไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว ข้าเดินทางไปพร้อมกับพี่ชายและตัวข้าคนใหม่ เวลาผ่านไปหลายสิบวันไม่ทำให้ความหนาวเหน็บเจ็บปวดในใจของข้าลดลงได้เลยข้าได้แต่นั่งร่ำไห้อยู่ข้างกายพี่ชายข้าอยากให้เขารู้ว่าข้ารักเขาข้ารักเขามาตลอดและจะรักเขาตลอดไป แต่ข้าไม่มีโอกาสนั้นแล้วพี่ชายมองไม่เห็นข้าแต่ตัวข้าคนใหม่กลับมองเห็นข้าเป็นครั้งคราวข้าไม่รู้ว่าเมื่อใดที่นางจะเห็นข้าบ้างแต่ทุกครั้งที่นางเห็นข้าจะเป็นเพียงเวลาสั้นๆก่อนจะมีลมพัดหอบเอาตัวข้าออกห่างจากนางเวลาผ่านไปเรื่อยๆข้าตามพี่ชายในตอนกลางวันและจะพยายามสื่อสารกับตัวข้าคนใหม่ในตอนกลางคืนแต่ตัวข้าคนใหม่จะเห็นข้าเพียงตอนที่ข้าโศกเศร้าอย่างหนักเท่านั้นทำให้ข้าไม่ทันได้สื่อสารกับนางก็โดนลมพัดออกไป บางคืนข้าก็เฝ้าดูพี่ชายของข้าในห้องของเขา ตั้งแต่ได้มาเมืองหลวงพี่ชายข้ามุ่งมั่นเข้ารับราชการจนหามรุ่งหามค่ำทีแรกข้าคิดว่าเขาทำเพื่อตัวเองแต่เมื่อข้ามองเห็นสายตาที่เขามองตัวข้าคนใหม่ อดทำให้ข้าเศร้าโศกเสียใจปะปนกับความดีใจไม่ได้มันเป็นสายตาที่พี่ชายไม่เคยใช้มองข้าแต่เป็นสายตาแบบที่ข้าใช้มองเขา ข้าเข้าใจความหมายของสายตานี้ดีพี่ชายรักนางแต่ไม่ได้รักข้าในใจพี่ชายข้าคงเป็นได้เพียงน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้นเวลาผ่านไปไม่นานตัวข้าคนใหม่ได้รับพระราชโองการมั่นหมายข้าที่ได้ยินกลับรู้สึกโกรธแค้นพี่ชายข้ารักเจ้าเจ้าไม่มีสิทธิ์ไปแต่งงานกับใคร ตอนนั้นข้าโกรธแค้นตัวข้าคนใหม่เป็นอย่างมากข้าอยากได้ร่างของข้าคืนมาข้าอยากจะบีบคอนางให้ตายเผื่อข้าจะมีโอกาสกลับเข้าร่างเดิมความคิดชั่วร้ายกลับทำให้ลมที่หอบข้าออกมาในครั้งนี้รุนแรงอย่างมากมันบาดผิวของข้าจนอ่อนล้าแต่ข้าไม่ยอมหากนางไม่สามารถทำให้พี่ชายมีความสุขอย่าหวังว่าข้าจะยอมให้นางอยู่ในร่างนี้อย่างสงบจิตวิญญาณของข้าเริ่มร้อนรุ่มแต่ข้าไม่หยุดข้าจะเผาทุกอย่างให้มอดไหม้ไปตามข้าข้าเริ่มรังควานตัวข้าคนใหม่อย่างหนักแต่ข้าไม่ลืมที่จะไปเฝ้าดูพี่ชายสุดที่รักของข้า หลังตัวข้าคนใหม่รับราชโองการพี่ชายกลับดูเลื่อนลอยไม่มีชีวิตชีวาเหมือนแต่ก่อนข้าเห็นแล้วก็รู้สึกปวดใจ เหตุใดไม่เป็นข้าที่เป็นคนทำให้ท่านมีความสุขทำไมสวรรค์ช่างกลั่นแกล้งข้าอย่างนี้จนวันนั้นวันที่ข้ารอคอยก็มาถึงมีคนมองเห็นข้าอีกคนข้าจำได้คร่าวๆว่านางมีนามว่าหงแต่ข้าไม่สนใจมากนักข้าสนใจเพียงจิตใจที่ริษยาของนางจิตใจชั่วร้ายของนางทำให้นางมองเห็นข้าและข้าไม่ถูกลมพัดออกมาข้าบอกเล่าเรื่องราวที่หมู่บ้านที่ข้าอาศัยอยู่กับพี่ชายให้นางฟังข้าเชื่อว่าคนที่มีจิตใจชั่วช้าต้องเข้าใจความหมายที่ข้าต้องการสื่อเป็นแน่หากตัวข้าคนใหม่ต้องแต่งไปให้กับผู้อื่นแล้วทำให้พี่ชายทุกข์ทรมานใจตลอดชีวิตสู้ให้นางตายไปกับข้าเสียดีกว่า และแล้วตัวข้าคนใหม่ได้ถูกลงโทษ ข้าเห็นทุกการกระทำของนางก่อนหน้านี้ นางเป็นคนฉลาด ข้ารู้แล้วว่านางจะต้องรอดพ้นจากภัยในครั้งนี้เป็นแน่ วันนั้นเงาดำได้มาบอกว่าจะพาข้าไป ข้าอ้อนวอนขอเวลาอีกเพียงครู่เดียว ให้ข้าได้เอ่ยคำลาเป็นครั้งสุดท้าย ข้าไปหาตัวข้าคนใหม่ในคุก น่าแปลกที่ครั้งนี้ข้าไม่โศกเศร้าเสียใจ แต่นางกลับมองเห็นข้า และข้าก็ไม่โดนลมหอบพัดออกไป ข้าจึงได้กล่าวฝากฝังพี่ชายกับนางไปว่า ฝากดูแลพี่ชายของข้าด้วย หลังจากนั้นข้าได้แต่นั่งเฝ้ามองพี่ชายที่นั่งรอตัวข้าคนใหม่ที่หน้าประตูจวนสกุลซู ข้าได้ยินบทสนทนาของทั้งสองในคุกก่อนหน้านี้ ข้ายิ้มทั้งน้ำตานั่งลงข้างๆเขา ชาตินี้ข้าหมดวาสนา แต่หากชาติหน้ามีจริง ขอให้สวรรค์โปรดให้โอกาสข้า ให้ข้าได้สมหวังในความรัก พี่ชาย น้องสาวคนนี้ได้แต่อวยพรให้ท่านสมปรารถนา จากนี้ไปเป็นความสามารถของตัวท่านเอง ข้าหวังว่าท่านจะไม่ลืมข้า เหมือนที่ข้าจะไม่ลืมท่านตลอดไป ข้าโน้มตัวไปกอดพี่ชายทั้งน้ำตาเป็นครั้งสุดท้าย ลาก่อน ชายผู้เป็นที่รักของข้า ซูลี่ เร็วหน่อยเร็วหน่อย เร็วเร็วหน่อย หูหญิงจะคลอดแล้ว ผู้คนในจวนต่างตกอยู่ในความชุลมุนวุ่นวาย มีใครไปแจ้งนายท่านหรือยัง เอาเร็วๆหน่อยหมอตำแยมาหรือยัง เวลาผ่านไปราวสองคือบุรุษหนุ่มรูปร่างกำยำก้าวเข้าสู่จวนราวกับโผบิน เขารีบไปที่หน้าห้องทันทีก่อนที่จะยกมือขึ้นผลักประตู ได้มีเสียงร้องห้ามอยู่ด้านหน้าว่า นายท่านห้ามเข้าไปเจ้าค่ะ มันจะไม่เป็นมงคล
เมียข้าลูกข้าอยู่ในนั้น เจ้ากล้ามาห้ามข้าไม่เข้าไปได้อย่างไร
ซูเหวินที่ตอนนี้ไต่เต้าขึ้นมาเป็นขุนนางระดับสี่ส่งเสียงทรงพลังออกมา ซูลี่กรีดร้องอยู่ด้านใน จะให้เขารออยู่ข้างนอกเฉยๆ เขาทำไม่ได้หรอก แต่หญิงชราหน้าห้องกลับห้ามสุดชีวิต แต่ก่อนที่จะทันได้เอ่ยสิ่งใด ได้มีเสียงร้องหนึ่งดังขึ้นภายในห้อง ว้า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  ซูเหวินไม่ฟังคำทัดทานใดอีก รีบผลักประตูเข้าไปด้านในอย่างรวดเร็ว ซูลี่ที่เห็นซูเหวินผลักประตูเข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้านาง ก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงว่า ท่านพี่ ท่านได้ลูกสาวเจ้าค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ